ทีนะที่ฉันนั้นจะได้มาอีกครั้ง ดูตังค์ฉัน ฉันฟาร์มมา เดี๋ยวนี้คือเสียงของเทพเจ้า ฉันอะมาแค่นี้ แต่ก็ไม่ได้จบคลิปง่ายๆจำได้ไหม คลิปก่อนหน้านั้นอะ มันแค่คลิปห่วยๆแค่คลิปตอนฉันยังกากๆฉันจะโชว์ว่าครั้งนี้ฉันต้องได้ไปสู้กับแชงคูดขอฉันเสมอไม่เป็นไรก็จริง อ่ะ ไม่เกิดเหมือนเดิมไม่เกิดเหมือนเดิมเลยฮู้ไปดีกว่าฮู้ท่านผู้ชม มันยากมากเมื่อกี้ผมแค่เอ็กเสียงไปนิดนึง เอ็กเสียงเอ็กเสียง เป็นการโชว์ Roblox อีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ตึงขั้นสูงสุดแล้ว ตอนนี้ผมก็ตึงมาก ผมมีทั้งดาบนี้ด้วย